ครับพ่อ ควายผู้หนึ่งตัวสองหมื่นเจ็ดพันห้าครับตัวนี้น้อง น้องที่อยู่กาญจนบุรีเด้อมันมีมันมีหลายตัวอยู่พี่น้องแต่ว่ามันอยู่แยกกันเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพยายามถ่ายให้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 เยอะๆนะ ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าสูงเมตร สี่สิบได้ เกือบสี่สิบนี่แหละเดี๋ยว น่าจะได้สี่สิบครับ ตัวผู้ครับ ราคาตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าตัวผู้ น้องที่อยู่กาญจนบุรีเด้อเห็นคลิปพี่แล้วก็โทรหากันเราเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้เยอะๆเบื้องเล็บขาแล้วพี่น้องครับ มันมีอีกฝั่งนู้นอีกอีกสองตัวเขามัดไว้หลังรถนะแต่ตัวนี้สวยครับ เอ้ยตัวนี้ เบื้องท้ายเบื้องท้ายก่อน ตัวผู้ครับ เอาดูดูครับ เบื้องขาน่าจะเป็น น่าจะเป็นควายในบ้านครับควายในบ้านที่ว่า เขาเลี้ยงกันเขามาขายตัวผู้สองเจ็ดห้า เอา สองเจ็ดห้าสองเจ็ดห้า ไป ไปดูอีกตัวหนึ่ง ตัวที่หนึ่งผ่านไป เอาเบอร์โทรศัพท์ก่อน ใส่เบอร์มาให้ ศูนย์หกหนึ่ง แปดแปดสอง สามเจ็ดแปดสี่ ของไผ่ควายตัวนี้ พิกัดวังหินครับของไผ่ตัวนี้ควายตัวนี้ของไอ้โชคบ่ ของไผ่พี่โชค เขาถาม
นี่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 
มามามา มาพี่มาเอาโคมแม่ต่อไปเด้อแม่ลูกลูกลูกผู้เท่าไรไอ้ตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามได้สองตัวบ่
สองตัว
ว้ายเขาเอาตัวนั้น
ห่วยพอเอาแล้วเนาะ
ตัวนั้นสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยได้ได้ตัวเดียวตัวนี้สองหมื่นสาม
เออ
เอา คักบอคักบอพี่น้อง ควายแม่ลูกลูกแม่ สองหมื่นสาม โอ้ลูกมันกับ เขาทายอยู่นี่เนาะ ลูกผูอีกต่างหากเอาเบื้องขาแล้วพี่น้อง เออเรื่องขาแล้วพี่น้องครับเขาทายอยู่เขาทายอยู่ ไม่ถึงต้นละหมื่นหมื่นกว่าบาทเนาะแม่มันก็ดีอยู่แม่มันเขาทายอยู่นี่นี่ พี่น้องถ้าเบิ่นบ่ทันได้ปล่อยในสนามก็โทษเอาพี่น้องเด้อ พี่น้องที่อยู่กาญจนบุรีก็ สองสองหมื่นสามควายตัวเมื่อกี้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต่อกันเอาใส่เบอร์มาไอ้โทรศัพท์
ว่า
โทรศัพท์พี่
ว่าแม่สิได้ขายมื้อนี้บ่
เออลองลองมาก่อน
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดเก้าเจ็ด
แปดเก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าสี่เก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าอุ้ยปากมันไงเนาะ
ปากใหญ่ให้กว่า
เบิ่งปาก ปากไงนี่กินยา
ปากกว่ามังกร
ปากไงกินยาเก่งได้แบบนี้เออเขาซื้อว่าเขาซื้อแบบนี้แล้วอ่างใหญ่ๆแต่ว่าแม่มันจะมีอายุหน่อยนึงเนาะ
แม่น ครับ
ควายควายพื้นพื้นบ้าน ลูกแม่นได้แม่มากซื้อแล้วปากมันไงนึง <laughs> เอา นี่แหละครับ โทรนำเอาเด้อพี่น้องเด้อถ้าเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยสนามนะ คือคือนี่ มันอยู่ตรงไหนเมิดควายไหม มันอยู่หม่องไหนเมิดเนี่ย
แค่นี้นะ
หุ่นจะฟังหุ่นเข้าไปจะฟังอะไรอยู่ กลางสนามเอาพี่น้องครับ ผมเห็นอยู่เมื่อกี้สามสามโต สามโตสามโต นี่นี่ตลาดวังหินพี่น้องครับมีเบอร์เด้อ นี่นี่นี่เบอร์โทรมาหาเบอร์รายละเอียดของคนอยู่นี่ แจกเสื้อพร้อม เป็นไงล่ะหัวหน้าเอ้ย สายเหนือว่ะ เอากันบอกผมผมถึงบอกว่าเบิ่งเขาเบิ่ง อ้าวเจออีกตัวหนึ่งพี่น้องเจอควายตัวหนึ่งแล้ว คลิปนี้ผมจะควายพี่น้องครับทายให้พี่น้องทั้งบ้านในเบิ่งควายนะพี่น้องเด้อที่ถามหาผมนะ เออราคาควายจักบาทหัวหน้าเอ้ย ตัวเดียวบ่หรือสองตัว จักตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวหมื่นห้าบ่ตัวหน่อยเท่าไหร่
ต้นหน่อยก็อันนี้แปดพันหา
ตัวหน่อยแปดพันห้าซื้อตัวนี้หมื่นหก
หมื่นหา
หมื่นห้ากับแปดพันห้าเอา หางจากงอหน่อยนึงครับ แปดพันห้ากับหมื่น โอ้มันก็สมราคามันอยู่ดอกพี่น้องครับ เอานี่เด้อพี่น้องเด้อ สมราคามันอยู่ดอกเท่านี้แหละราคาโอ้เจอขาคาอยู่เลยล่ะอ่างบักใหญ่เลยพี่น้องครับ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง กระปอดกระแปดนี่แหละ เอาที่ละเบอร์มาเร็ว
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดสี่ห้า
แปดสี่ห้า
ห้าหกหกสอง
ห้าหกหกสอง
แมนผู้สาวโทรมาโหลด
ไม่เลยพ่อมาแม่ลูกลูกแม่ตอนไหนเลยพ่อนี่
เอาเอา
ขายบ่นี่ขายบ่
สองหมื่นเจ็ดพันหา
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
ลูกกับแม่งัวไทยเนาะแม่เป็นไทยบ่
เออ ว่ามันลูกผสม
ลูกผสมกระทบมาเนาะ
เออกระทบ
สองหมื่นเจ็ดพันห้า
เออสองหมื่นเจ็ดพันหา
พ่อเอาอยู่พี่น้องพี่เลี้ยงอยู่ลูกลูกมันงามอยู่เนาะ
เออลูกแม่
ลูกกับลูกกับเขาทาอยู่เด้อ ลูกเขาทาอยู่ ลูกกันได้แม่ลูกสูงเมตรยี่สิบ บวกบวกแม่สูงเมตรสี่สิบเนาะ
เมตรสามสิบเมตรสามสิบ
สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพันห้าไอ้สองโตแม่เราขึ้นละที่นี่
แม่ยังยังมอสิขึ้นแล้วล่ะ
ใกล้ใกล้
ลูกมันก็ได้สี่หาเดือนละ
ใกล้สิขึ้นแล้วเนาะไว้ไงเนาะ
ครับได้สี่หาเดือนแล้วลูกมัน
อืม ใส่เบิ่งหางมันก่อน
เครื่องได้เบิด
เขาทาเขาทาอยู่ยืนดีอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันห้ามีตัวเดียวอะไรมีอีกตัวมีอีกบ่มีอีกบ่ มีอีกบ่มาตัวเดียวบ่
ครับมาสี่โต้
เดือเท่านี้
คนสองโต้บ่ทันได้ขาย
ไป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 ยังยังยัง
ยังบ่ทันได้ขาย
เออตัวตัวเนื้อเนาะ
เออตัวเนื้อ
อันเนื้อบ่ตัวใหญ่เท่าไหร่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ สองหมื่นเก้าพัน ตัวใหญ่
โอ้โหโหอันเนื้อพี่น้องครับ ยอยอลูกยอยอสองเก้าสูงเมตรห้าสิบสี่สิบเกือบห้าสิบ สองหมื่นเก้า
นอก
ตัวผู้ สองเก่าสองเก่า
แม่ใหญ่เนี่ยก็หมื่นห้าพัน
แม่โค้งเนาะ
แม่โค้งหมื่นห้าพัน
แม่โค้งหมื่นห้าพัน แม่โค้งหมื่นห้าพันบาท โอ้พ่อพี่น้องผู้ใดมองหาวัวโค้งที่ว่าให้ผมให้ทายเมื่อโค้งเนี่ยพอละพี่น้องครับ หมื่นห้าพัน เอาไปใส่หญ้าดีๆนะโอ้ยเนื้อ
ใส่หัวอาหาร
พานเลยเนาะ
ครับ
แม่โค้ง
เอาอีกแล้วครับ
นี่ตัวนี้พี่น้องครับตัวนี้ตัวนี้
ปลา
ไว้ไซเบอร์มากที่นี่พอเอ้ย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้สองหมื่น
นายหอยวังหินนี่
ตัวนี้สอง
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก่าเนาะต่อกันเอา
ครับผม
ตัวนี้หมื่นหามั่วโค้ง
พันหัวโค้งครับ แม่มันล่ะครับแม่มัน
แม่ตัวนี้บ่
ครับแม่ตัวนี้
โอ้จะขายยกเลย เอา รถในหอยกำลังมาพี่น้องครับหามังลงอยู่ ตลาดนี่เขาเปิด เปิดแต่เช้าได้พี่น้องครับเปิดแต่เช้า โอ้มีหอดไก่เว้ย มีหอดไก่ง่วงของกระรักกระรักอยู่นะ คุณ โอ้หลายโอ้หลายพี่น้องครับ นี่ก็แม่ลูกบ่คือแม่นบ่ไอ้
แม่ลูกแม่ลูกขายแล้ว
ขายแล้วไอ้เท่าไหร่
ขายแล้ว
ห้อยแก้วห้อยแก้ว
บางทีแม่บางใหญ่ขายหมื่นแปด
สองตัวนี่สองตัวนี่บ่ บ่ตัวละหมื่นแปด
หมื่นแปดพันทั้งสอง
โอ้
แม่ลูกมันนี่
เอา
บางทีน่าสิเป็นหาซื้อเด้อในนี่ขายได้
ไก่ ไก่ง่วงขายบ่นั่น
ไก่ง่วงเขามาขายเรื่อย
<laughs> คุณคุณกังไงคุณ หยอดไก่ง่วงไปนอก เอา วิถีชีวิตในห้อยครับขายง่วงไปได้ขายไก่ง่วงมาที่นี่เอา
สี่ร้อยก็มี
หมื่นแปด ง่วงผูหลายพี่น้องครับง่วงน้อยๆ มึงมึงตัวนี้มาที่นี่ นี่ก็เนื้ออ่าเนื้อแล้วตัวนี้ คุณยิงง่วงเขาประมาณสองร้อยสามร้อยอยู่พี่น้องครับ นั่นเรียบร้อยสีสีขีดหัว ปิดการขายตัวนี้เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เพิ่น ใส่
ยกห้าตัว
ตัวไหนหาตัวบางไหนเนี่ยใส่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าตัวบ่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นกับห้าร้อย
วันทูที่โฟตัวนี้แม่นบ่
แม่น
นี่พี่น้องเรียบร้อยถึงตัวละหมื่น
นี่พี่น้องเรียบร้อย
ตัวละหมื่น
ยกให้เรา
สุดยอดครับ ในห้างเมาเลยดีบ่ดีก็เบิ่งครับพี่น้อง
คนขายนี่ขายแท้เลยคนนี่ขายแท้ๆเลย
เอา ถึงตัวละหมื่นก็หาร้อยหาโตนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับส่งนี่เด้อตัวหมื่นห้าร้อย แต่แต่ราคาอยู่ได้พอเพราะว่า แต่ราคาอยู่ได้ มันก็ถัวเฉลี่ยเนาะ
ทุเฉลี่ยทุเฉลี่ย
มันมีตัวหน่อยตัวใหญ่ขักกันเอาหมื่นห้าร้อยเรียบร้อยปิดการขาย
ได้หาร้อยบ่
ได้ห้าร้อยเรียบร้อยปิดขาย
พอเอาคนซื้อพอซื้อแห้ง
นี่ แปะ
ก็ถือว่าซื้อแห้งไง
เบิ่งว่าพี่น้องว่านี่นี่เพชรบุรีเรียบร้อยจับขึ้นรถเรียบร้อยนี่ส่งนี่ครับพี่น้องครับ เอา
ซื้อเดี๋ยวคนซื้อ
อ่ามาแต่เช้าเลยหาโต ห้าตัว
ตัวละร้อย
เจอเลยเหรอ
วันนี้วันที่
เดี๋ยวจะสองร้อยก็บ่ได้
วันนี้วันเจ้าว่าจะตัวสองร้อยเห็นบ่ว่าตัวละร้อยบ่ได้ขายบ่บ่
ยิ้มยิ้มเลยยิ้มเลยยิ้มเลย ไปเรียบร้อยครับหมานหมานหมาน
ได้ขายตัวละร้อยบ่
ในห้อยภาคกลางเขาไล่ซื้อง่วงง่วผูพี่น้องง่วขุนนะพี่น้อง
เป็นได เป็นไดวันนี้ว่าจะได้สองร้อย
เอาขอควายตัวหนึ่งเหรอเว้ย ขอควายตัวหนึ่งเหรอเว้ย ดูพี่ ในห้อยภาคกลางซัดไปเรียบร้อยแล้วครับสองหมื่นสามสองตัวบ่
สองตัว
สองตัวนั่นตัวหนึ่งตัวแดงๆ
นี่ตัวหนึ่งนี่กับตัวนี้
คะขั้นเฉลี่ยเนาะเมารูปเมาร่วม นี่นี่นี่สองหมื่นสามพี่น้องง่ามบอง่ามบอเรียบร้อยจุ้งคือรถครับ ในห้างภาคกลางเขามาไล่ซื้อขอบคุณหลายครับเด้อที่เขามาอุดหนุนให้พี่น้องเกษตรกรมี เดี๋ยวพ่อได้ใส่นี่เขาก็สอเขา
ครับครับ
สองหมื่นสามไปเลยพี่น้องซับนี่เด้อ ตัวนี้ก็จะประมาณหมื่นหนึ่งเนาะเอ้ยตัวนั้นหมื่นหมื่นสามตัวนี้หมื่นหนึ่งมันหน่อยกันหน่อยหนึ่งหรือถั่วเฉลี่ยนะเนาะถั่วเฉลี่ยไปมาได้ นี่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  เอ๊ะตัวเหนียวทายไปแล้ววะควายหน่อยตัวนี้วะ แมนวะโอ้แมน เท่าไหร่หัวหน้าเท่าไหร่ แม่ลูกเท่าไหร่ แม่ลูกเท่าไหร่
แม่หมื่น
อย่าฟาร์มนี้แม่
เก้าพันเจ็ดร้อย
หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแม่ลูกลูกแม่
ครับ
ควายควายไทยบ้านเนาะ
ครับผม
ลูกกับไทยบ้านเอาหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยซ้ำนี่ครับ
ครับผม
พี่น้องที่อยู่กาญจนบุรีครับซ้ำนี่เด้อ หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเขาบอกเจ้านะพี่น้องครับ
แม่นแม่ซึ่งเหรอได้
แม่หมาแม่แม่แม่ท้องหรอบ่
แม่สมแล้ว
สมเรียบร้อยแล้ว เออวะ เอา ลูกเพิ่นจากท้องใหญ่หน่อยนึงเนาะไปทายประหยัดออกเอา
แม่น
ใส่เบอร์มาใส่เบอร์มา
มันแน่
เบอร์โทรศัพท์มา
จำบ่ได้เปลี่ยนเบอร์ใหม่
เอามาใส่มาให้ได้ เร็ว
สูไอ้ตัวไหนวะ มันจำบ่ได้ได้ปะ
อยู่บ้านไหนล่ะควาย
ทุนน้องยิงทุนน้องยิงทุนว่าอยู่น้องยิงทุน
น้องซึ่งทุ่นอยู่หน้าหอยหยางซื้อ
ในห้อยเจิด
ซ้ำนี่พี่น้องหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเนาะหอยเจิดเด้อเพิ่นโทรศัพท์เพิ่น
แม่น
บ่สะดวกครับผม เออ มือนี้ขายอะไรอยู่แล้วมือนี้ง่วงง่วงเนื้อเนาะเขาก็ซื้อดีเลยมือนี้เนาะ แต่ว่า
มันฮะ
มันมันก็ซื้อถือ
แม่นไกลได้ดีอยู่ด้วยสิติ
จักสิว่าแนวใดเนาะเขาก็บอกตรงเลยเนาะ
แม่น
ก็ซื้อแพงมันมันมันกับพวกเอาไปต่อมันกับไปต่อบ่ได้แม่นบ่
แม่น
เอาครับ ถอยที่ซอยใส่กันนะ ของไผตัวนั้นควายตัวนั้นแหม
ตัวนั้นเพิ่นว่าตัวใดหมื่นกว่านี่ล่ะ
ของไผล่ะนั่งอยู่หั่นบ่
นั่นของพ่อใหญ่
เสือ ไปเบิ่งครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปควายจักจักคลิปนึงแล้วก็ตัดออกเป็นคลิปคลิปงัวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาเอาคลิปควายก่อนนะพอได้พอ เท่าไหร่เฮ้ยลูกพี่ หมื่นห้า ผมผมผมจะแยกคลิปควายระวังคลิปงอกเด้อพี่น้องเดี๋ยวพี่พี่น้องตามเบิ่งเด้อ
แม่มันมาไก่สองลูก
ฮะ
ก็เลยเอามันมาขาย
โอ้หมื่นห้าเนาะ ต้นนี้น้อยต้นแม่ตัวผู้เฮ้ย ผู้น้อยเอ้าพี่น้องตะกร้อน้อย ภาษาเหนือเรียกว่าตะกร้อน้อย หมื่นห้าเลยบ่เฮ้ย ต่อดีกันบ่
ขายราคาห้องขายสิ
ห้องไว้ซื้อเนาะ
เออห้องซื้อต่อรองได้
โอ้ยเกือบ งูอ่างใหญ่ขนาดนี้เนาะ เรียบบึงขาเราพี่น้องบึงขาเรา เรียบขาเราพี่น้องครับเอา เขาก็งามเนาะ เอาตัวดีตัวดีตัวนี้เอางามอยู่หางกระไดอยู่เด้อตัวนี้หมื่นหาต่อกันเอาพี่น้อง อายุเราคือสิบ่ถึงปีที่เขาว่าเนาะ
ยังบ่ทันหอดครับผม
บ่เกิน
กำลังเก้าเดือนเก้าเดือนสิบเดือนหาสิบเดือน
เก้าเดือนกว่า สูงเมตรเศร้ากว่า เอาใส่เบอร์มาที่นี่
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
เจ็ดสี่สองแปดศูนย์ศูนย์หกครับผม
ครับ ครับผม เพิ่นอยู่กับครูกับตัวนั้นตัวนั้นหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยตัวนั้นแต่เบอร์โทรมีบ้านน้องซึ่งทุน ตัวนั้น